มาเริ่มต้นกันด้วยข้อแรกนะคะ อันนี้ทบทวน cofactor นะคะ เราจะเห็นว่า 5 ค่ะ ก็อยู่แถวที่ 3 หลักที่ 2 เนาะ แล้วก็หา cofactor ของ 3 2 นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง3บวก2เนาะ แล้วก็ได้เป็น minor ตัดแถวตัดหลักนะคะ ก็หา det ออกมาก็จะได้เป็น 7 นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดู 2 1 นะคะ ก็จะเป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก1นะคะ แล้วก็คูณกับ minor ที่ตัดแถว 2 หลักที่ 1 นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นลบ1คูณกับลบ5ก็จะได้เป็น 5 นะคะสำหรับข้อนี้ โอเค มาดูข้อต่อมาค่ะ การหา determinant นะคะ นักเรียนก็สามารถใช้ อันนี้จริงๆใช้ได้ 2 แบบเนาะ ก็คือเติมหลักกับการใช้ cofactor เดี๋ยวเราจะมาใช้ cofactor ให้ดูก็คือครูเลือกหลักที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นสมาชิกคูณกับ cofactor ของ หลักนั้นๆ หลักกับแถวนั้นๆนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค นักเรียนก็จัดการ ใส่เข้าไปนะคะ ต่อมาก็จะได้เป็นลบ1นะคะ เพราะว่าเป็นกำลังคี่เนาะ ก็จะได้เป็นลบ1คูณกับ4ลบ6แล้วก็อันนี้เป็นกำลังคู่นะคะ ก็จะลบ1ก็จะหายไปเนาะ ก็จัดการ คูณกันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วจากนั้นก็ นำมาบวกกันนะคะ โอเค เรียบร้อย มาดูอันนี้ค่ะ adjoint adjoint ก็คือ adjoint คืออะไรเอ่ย เราต้องทบทวนก่อนว่า adjoint ก็คือ transpose ของ cofactor ดังนั้นนักเรียนก็ต้องหา cofactor ให้ครบทุกจำนวนนะคะ ก็ครูทำเฉลยไว้แล้ว อันนี้ก็ยกตัวอย่าง cofactor ของ C11 มาให้ดูนะคะ ก็หา det ออกมาให้เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ใช้ cofactor ในการหา det ให้ดูนะคะ นักเรียนใช้เติมหลักได้เลย เพราะว่าเราถนัดเติมหลักกันมากกว่านะคะ ก็สามารถใช้วิธีไหนก็ได้ให้ตัวเองเร็วที่สุดเนาะ แต่เวลาสอบอะค่ะ ถ้าเขาให้หา adjoint อะ นักเรียนด้วยความรวดเร็วนะ ก็คือเช็ค choice เลยว่าตัวไหนของทั้ง 4 choice ที่มันไม่เหมือนกัน หนูก็เอาตัวนั้นอะไปเช็ค และอันไหนเป็นจริงก็แปลว่าถูกแค่นั้นเอง อย่าไปเสียเวลาหาทั้งหมด 16 ตัวนะ สังเกตเนี่ยค่ะ ถ้าหาครบทุกตัวก็ตายกันพอดีนะคะ ให้ระวังด้วยเนาะ เอามาดูการแก้ระบบสมการนะคะ โดยใช้จริงๆใช้ได้หลายแบบเนาะ หนูจะแก้ระบบสมการโดยการแก้สมการก็ได้ หรือว่าการใช้แต่งเติมแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเค โดยการใช้แต่งเติมนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าต้องทำให้ ด้านหน้าค่ะ เป็น เอกลักษณ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ตัวที่เหลือหลักแรกใช่ไหมคะ ก็เป็น 1 แล้วก็ตัวที่เหลือก็ต้องเป็น 0 นะคะ นักเรียนก็จัดการนำแต่ละหลักมา บวกลบกันนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น 1 เนาะ ก็ขอสลับแล้วกันนะคะ เพื่อให้มันอยู่ถูกที่ถูกทางนะคะ จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลักที่ 2 เรามี 1 ตัวกลางแล้ว เราก็กำจัดลบ2กับลบ3ค่ะ นักเรียนก็ระวังด้วยอย่าคิดเลขผิดนะคะ ตรงนี้ส่วนใหญ่จะคิดผิดกัน ระวังเรื่องเครื่องหมายเนาะ ก็ r3 บวกด้วย 3 r2 นะคะ เพื่อทำให้ลบ3เป็น0นะคะ โอเค ก็จะได้ 0 0 1 ลบ2ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ต้องกำจัด ลบ1กับ1เนาะ ก็ยึดแถวที่3ไว้เป็นหลักนะคะ โอเค ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับลบ1 y เท่ากับ1 แล้วก็ z เท่ากับลบ2นะคะ มาดูข้อนี้ค่ะ ใช้กฎของ Cramer ในการแก้ในการหา x y z เนาะ ก็หา det ก่อนอันดับแรกนะคะ เดี๋ยว det มันจะไปเป็นตัวส่วนเนาะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ หาออกมาค่ะ ก็จะได้ออกมา โอเค det เราก็จะได้เป็นลบ35นะคะ แล้วจากนั้นก็หา x ค่ะ ก็หลักที่1ก็จะต้องเอา8ลบ5 4มาใส่แทนนะคะ แล้วก็หา det ออกมาค่ะ ตรงนี้ก็ระวังเนาะเรื่องเครื่องหมายการคูณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คูณลงลบคูณขึ้นนะคะ อย่าลืมเนาะ โอเค ต่อมาก็จัดการให้เรียบร้อยค่ะ ดังนั้น x ของเรานะคะ ก็จะได้เท่ากับ 3 นะคะ ต่อมาค่ะ มาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ เราจะเช็คข้อมูลก่อนว่าเรามี A B C เนาะ แล้วโจทย์ก็ให้ AX เท่ากับ C นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องหาก่อนว่า x เป็นใครเนาะ ซึ่ง เมทริกซ์ x นะคะ ก็คือ x y z เราก็ตามหาเลยค่ะ หนูจะใช้การแก้สมการก็ได้นะคะ หรือจะใช้แต่งเติมก็ได้ แต่อันนี้ขอใช้กฎของ Cramer เนาะ ก็เลยต้องหา det ก่อนนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว det เราเท่ากับ 5 นะคะ ก็มาตามหา x ค่ะ ว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ ก็อย่าลืมนะ เอา 2 ลบ 2 แล้วก็ 3 มาแทนในหลักที่ 1 นะคะ ถ้าหา y ก็จะแทนหลักที่ 2 หา z ก็จะแทนหลักที่ 3 นะคะ โอเค ได้ x เท่ากับ 2 ต่อมาหา y ค่ะ กฎของคราเมอร์นะคะ เราจะเอาเมทริกซ์ทางด้านขวาค่ะ มาแทนในหลักของ x y z ที่เราต้องการหาเนาะ อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ อันนี้หา z ก็คือหลักที่ 3 นะคะ อันนี้สำคัญคือถ้าเดทผิดนะ มันจะผิด 3 ตัวเลย เพราะฉะนั้นตอนหนูหาเดทหนูก็ระวังด้วยนะคะ โอเค เรียบร้อยได้ x y z ออกมาแล้ว เราก็จะได้เมทริกซ์ x เท่ากับ 2 ลบ 1 แล้วก็ 2 จากนั้นเราก็มาหา 2a บวก b ค่ะ ว่าได้เท่าไหร่เพื่อที่จะไปคูณกับเมทริกซ์ x แล้วก็หาค่าของ a b c ออกมานะคะ อันนี้ขอกระโดดนิดนึงเนาะ ก็จะทำการคูณแล้วก็บวกไปเลยทีเดียวนะคะ นักเรียนอย่าลืมเช็คการแทนค่าให้ถูกต้องเนาะ บางคนผิดตั้งแต่ต้นก็คือสุดท้ายผิดเลยนะคะ อันนี้ขอแอบบวกเลยนะคะ คูณแล้วบวกกันเลยนะคะ ตามตำแหน่งเนาะ โอเค เรียบร้อยก็จะได้ว่า 2a บวก b นะคะ 2a บวก b คูณด้วยเมทริกซ์ x เนาะ มันจะได้ a b c นะคะ เราก็เอา 2a บวก b มาแทนก่อน แล้วก็คูณด้วยเมทริกซ์ x เพื่อตามหา a b c นะคะ แถวคูณหลักนะคะ แล้วนำสมาชิกมาบวกกันค่ะ โอเค กลับไปทวนเรื่องการคูณสักนิดนึงด้วยก็ดีนะคะ เผื่อใช้เนาะ แล้วก็ได้เป็น a b c ออกมา จากนั้นโจทย์ต้องการให้หาว่า a บวก b บวก c ได้เท่าไหร่ ก็จะได้เท่ากับ 9 ค่ะ